สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นความเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวอินเลิฟหรือเปล่า บอย ปกรณ์ กับช่อดอกไม้สุดสวยแคปชั่นหวานๆงานนี้ เพื่อนแซวเพียบ ลุ้นกันมานานเมื่อไหร่ พระเอกอารมณ์ดีบอย ปกรณ์จะเปิดใจเปิดตัวหวานใจกับเขาเสียทีหลังจากมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวๆอยู่หลายคน แต่ยังไงก็ไม่มีสาวคนไหนที่หนุ่มบอยออกมาสานสัมพันธ์ชัดเจนสักทีว่าเป็นคู่ใจเป็นคนรู้ใจ แต่ล่าสุดเหมือนจะมีแววว่าจะมีคนอินเลิฟเพราะหนุ่มบอยได้เผยภาพดอกไม้ช่อโตพร้อมแคปชั่นที่ทำเอาต้องคิดไกล ล่าสุดบอยได้โพสต์ภาพตัวเองยิ้มหน้าบานคู่กับดอกไม้ช่อสวยลงในอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่าแอบหวานว่า เลิฟครับ ตอกย้ำด้วยหัวใจดวงสีแดง งานนี้เพื่อนๆในวงการแห่เข้ามาแซวกันใหญ่ทั้ง เกรทวรินทร์ปั๊บโปเตโต้ดีเจต้นหอม เป๊กเปรมนัทฝ้ายอีฟ และอีกมากมายรวมถึงเพื่อนๆที่เข้ามาเชียร์ให้เปิดตัวสักทีแหมงานนี้จะมีลุ้นกันเร็วๆนี้หรือเปล่าเนาะเฮียบอยแล้วก็มาดูกันต่อไปก็เป็นเรื่องความรักๆใคร่ๆเอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังแก้เครียดแก้เหงากันบ้างนะครับในส่วนนี้ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ